เด็ดต้นไม้ให้ดู เรามาดูต้นไม้กันนะคะ นี่ต้นว่านจระเข้ นี่ต้นอะไรไม่รู้ ตะไคร้ ทับทิม ทุเรียน มะม่วง ทุเรียน อะโวคาโด เนี่ยต้นอะไร ต้นกัญชา กำลังปลูกใหม่ ผีเสื้อราตรี เข็ม ดอกเข็ม ต้นวาสนา บางต้นเราก็ไม่รู้จัก สวยสวย สวยงามอารามตา จริงแท้แม่คุณเอ๋ย ได้น้ำแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ต้นกระถิน ต้นกะเพรา ไม่ได้รดวันอาทิตย์วันเดียว ต้นไม้เฉาหมดเลย ดูสิ ต้นกระถินเฉาหมด กระเฉด ทับทิม กะเพรา กะเพรานี่ตายละ โหระพา